ในงวดวันที่ 1 กันยายน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะได้ไปทำการออกสลากสัญจรที่จังหวัดสระบุรี ก็มาดูข้อมูลของจังหวัดสระบุรีกันสักหน่อยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบันอายุ 59 ปี เป็นผู้ว่าลำดับที่ 51 จังหวัดสระบุรีมีทั้งหมด 13 อำเภอ 111 ตำบล ทะเบียนรถผู้ว่า 11 รหัสไปรษณีย์ 18000 เลขที่สถานที่ออกรางวัลคือหอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี 123 รหัสจังหวัด 036 อาจารย์หนูงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่นบน 3 6 เลขชุด 3 ตัว 631 832 435 037 139 761 162 865 967 เลขชุด 2 ตัวบน 31 32 35 37 39 61 62 65 67 ล่างให้เด่น 4 กับ 9 เลขชุด 2 ตัวล่าง 40 42 46 48 49 90 92 96 98 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่นล่าง 7 เข้าหลักหน่วยล่าง เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 4 เด่นรอง 3 เลขชุด 3 ตัว 940 574 032 438 635 เลขชุด 2 ตัว 4004 4334 4774 3223 3553 3883 ม้าสีหมอกงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่นบน 3 9 ชุด 2 ตัว 30 36 90 96 ล่างให้เด่น 2 กับ 5 เลขชุด 2 ตัวล่าง 2 3 26 53 56 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขเด่นบน 7 เข้าหลักร้อยบน เลขชุด 2 ตัวล่าง 6 7 เข้า 2 ตัวล่าง